Supply เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่านะครับ ปล่อยไปตามกลไกตลาดเนี่ยเราจะมีราคาตรง free market เนี่ยนะครับราคาตรงนี้
ดุลยภาพ
ซึ่งรัฐเห็นว่าณระดับราคานี้เนี่ย
มัน
นะครับมันต่ำเกินไป ถ้าเห็นว่ามันต่ำเกินไปราคาที่ควรจะเป็นควรที่จะอยู่ระดับนี้ นะครับถามว่าทำยังไงแทรกแซงยังไงคราวนี้ แทรกแซงก็โดยที่นะครับให้เงินกู้ นะครับบอกว่าอย่าเพิ่งขาย ส่วนใหญ่เกษตรกรเป็นไงครับ พอเก็บเกี่ยวเสร็จก็ต้องขายเพราะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าปุ๋ยค่าปัจจัยการผลิตที่กู้มา ใช่ไหมครับราคาไหนก็รีบขาย นะครับหรือ ไม่มีที่เก็บก็ต้องขายอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือดุลยภาพตรงนี้
หนังสีมันแห้ง
คือเก็บเสร็จขาย นะครับถ้าเกิดรัฐบอกว่าอยาก ยกระดับขึ้นมาใช่ไหมครับก็คือทำยังไงที่จะลดก็คือยกระดับไม่ใช่ลด supply ลง ลด supply ที่จะขายในช่วงนี้ใช่ไหมครับ ก็โดยการให้กู้ บอกว่าเอาเงินไปจ่ายก่อนหรือให้กู้เอาเงินไปจ่ายก่อนโดยที่มี สินค้าเป็นประกันนี่แหละ โดยที่มีสินค้า มานะครับผมให้กู้เท่านี้คล้ายๆกับจำนำไกลๆ นะครับ บอกว่าถ้าเกิดไม่ขายเนี่ย เอามาเป็นประกันเงินกู้ได้เนี่ยได้กิโลละเท่านี้เนี่ยนะครับ ซึ่งจะมีคน เอามาขอกู้เยอะเลยใช่ไหม เนี่ยประมาณจะปริมาณเท่านี้เลยนะครับปริมาณเท่านี้จะเอามา ใช่ไหมครับทำให้ supply มัน ลดลงทั้งเส้นนี่นะครับ ลดลงทั้งเส้นเหลือแค่นี้เพราะฉะนั้นราคานะครับก็จะขึ้นมาตามที่เขาต้องการ แต่คราวนี้เนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายก็คือนะครับในส่วนที่ นะครับต้องจ่ายหรืองบประมาณที่ต้องใช้เพื่อการกู้นี่ก็คือเท่าไหร่ครับ
เวีย
ณระดับราคานี้ใช่ไหมครับ คูณด้วยปริมาณเท่านี้ กว้างคูณยาวก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับในการใช้เพื่อ เป็นงบประมาณในการดำเนินนโยบายนี้ นอกจากนี้นะครับนอกจากไอ้มูลค่าของสินค้าที่ นะครับไปปล่อยกู้ เท่านี้แล้วนะครับยังมีภาระอื่นๆนะ อย่างเช่นพอเขาเอามาค้ำประกันแล้วเนี่ยนะครับสินค้าที่